ลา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 
โคตรแกงนี่นะครับก่อนขึ้นบ้านเราก็ต้องไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นู่นนู่นเครื่องวิ่งใหม่
เออ
ดูของไปก่อนนะแต่อย่าเพิ่งดูองค์รวม
ซึ่งยังไม่ได้เก็บเสื้อผ้าเลย
มาดูนะครับว่าต้องการคน ต้องการ
ต้องการ
จะบอกว่าเป็นการมาที่แบบเป็นการไปบุกบ้านโดยที่เจ้าบ้านเขาก็ยังไม่รู้ว่าเราจะไป ซึ่งเราจะไปถูกหรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าไม่เคยไปแล้วจะถามก็ถามไม่ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันว่าแบบบ้านของเจ้าสามตัวบาทจะเป็นยังไงนะครับ
กูก็มีเหตุผลของกูอะ
นี่แล้ววันที่มาคือ
กูขอโทษ
ออนพอดีเลย
เออเมฆ วันนี้เมฆกับโรมีไปไหนต่อปะ
เมฆ เออดูหน้ามัน นี่คือพรีเมียร์อยู่พอดีเลยนะเนี่ย ไอ้ยะ
เอามาให้เราดูทำไมอะ เมื่อคืนมึงหายไปไหนมาวะ
เออหายไปไหนมา
มึงบอกกูดิ บอกดิ ใครกันแน่ที่ปล่อยมันเป็นแบบนี้อะ ขอโทษนะ เลยจะติดต่อกันอีกเลย
เจ็บ Once upon a time อย่า ถึงแล้ว หลังนี้เหรอ
ใช่ อันนี้ริม
หลังริมสุดเหรอ
นั่นแล้ว
ถึงแล้วเปิดไฟอยู่อยู่ปะวะ
เดี๋ยวขอ
ตอนนี้เราถึงแล้ว
ยังเบานะครับทุกคน คนนี้นะครับจำหน้าไว้
<laughs> สรุปคือป้อบอกผิดบ้าน แล้วกูโดนจับ
เฮ้ย ไม่ได้ล็อกด้วย ไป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 
นอนอยู่นี่ นอนทุเรศมากด้วย ลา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 
เดี๋ยวมาได้ไง
วันนี้เรามาบุกบ้านเรามาถ่าย vlog
ไป
โคตรแกง
จะบอกว่ามีคนที่รู้เรื่อง
โอ๊ย
ใครรู้
เดี๋ยวแล้วนี่อะไรแล้วมาทำไม
ดีนะกูไม่อยู่บ็อกเซอร์ตัวเดียวอ่ะ
เล่นเกมอยู่ จริง
เป็นไง
แล้วมาทำอะไรคือ
วันนี้เรามาถ่ายชีวิตความเป็นอยู่
ก็อยู่อย่างนี้แหละ
ไหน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 พาไปทัวร์บ้านสิ
ยอดยอดไปหน่อยยอด
พี่บุญไปเร็ว
ยอดเลี้ยวไป
เล่นเกมอยู่พี่เล่นเกมอยู่
ยอด
ไปพี่บุญ
หลา
มายังไง
นี่นะครับสิ่งที่เราภูมิใจที่สุด
แล้วคือไม่เปิดไฟนี้
ใช่เตรียมจะหลับนู่นนู่นเครื่องวิ่งใหม่ ดูของไปก่อนนะแต่อย่าเพิ่งดูองค์รวม องค์รวมไม่ได้เลยอ่ะดูดิ
เฮ้ย
อันนี้ลูกพี่บุญ
โอ้ยน้องตัวใหญ่ขึ้น
ตัวใหญ่มาก
เฮ้ย
เนี่ยไม่ยอมให้อุ้มแล้วตัวเป็นหนุ่มแล้ว
โอ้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  ไม่ยอมแล้วนะ อ๋อห้ามเข้าข้างหลังด้วยอีน่ารัก
ตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลย
ปิดปิดปิดอะ ไปหาป้าไปหาป้า
ไม่มาหรอก
มันวิ่ง
อืมมันไม่ชอบโดด
อ่าไหนไหนพาไป
นี่ยังไม่หมดโซนนี้ยังไม่หมด
ไหนไหนอ่ะโซนนี้โซนนี้ก่อน
โซนนี้คือโซน
โซนฟิตเนสแล้วของ
healthy นี่คือเก้าอี้ฟิตเนสที่เพิ่งสั่งมาใหม่
เก้าอี้ที่นั่งเออเออ
สภาพบ้านก็คืออายเขาอ่ะ
ใช่แล้วเราก็จะมี ยกทุกท่า นี่มี belt เนี่ยหุ่นดีละ
เย้ เครื่องนี้ที่บ้านยังไม่มีเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่แต่อันนี้ดีนะแต่เอาจริงๆมันร้อนนะ คือแบบอันนี้วิ่งได้ตอนเที่ยงตอนอะไรได้เลยนึกออกปะ
เขาจะสุขภาพดีกันแล้วเพราะว่าเขามีฟิตเนสถามว่าได้เล่นไหม
จริง เล่นแล้ว
เออ
เขาจะถ่ายเชือกป่านแล้วเขาจะถ่ายเชือกป่านแล้วเขาจะถ่ายมีเชือกป่านแล้วเป็นไงล่ะปล่อยปะ
เออ
เอ้ยกว่าจะออน
รอ
ยังไม่ออนเหรอ
หน่อยละ ไม่โป๊ะเลยว่ะ อุ้ยแล้วมาอะไรวันที่บ้านรกที่สุดอ่ะ
จริงเหรอไม่ได้ลกอย่างนี้ทุกวันเหรอ
จริง วันนี้
โลจ้ะ
โลขึ้นเรื่อยๆไงวันนี้เป็นวันล่าสุดก็เลยโลที่สุด
ไหนไหนอ่ะพาไปต่ออ่ะ
นี่นะครับก่อนขึ้นบ้านเราก็ต้องไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่อันนี้นะอันนี้เป็นซ้ายขวา
เออ
หม่ำเท่งโหง
อันเนี้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์
สามมุมสามมุมสามมุมบ้าน
อยากแบบจับเลือดตัดออกอ่ะ
อุ้ยแต่ห้องยังไม่ได้แต่งอะไรมากมายเลย เซตสอง
โอ้โหเนี่ย ห้องอะไร
ห้องนอนดาว
ห้องนอนดาว เป็นเจ้าหญิงหน่อยๆ
เออเป็นเสาโรมันหรูๆไง
กุ๊กกูอยู่นะเอาดีๆ
ไม่กูอันนี้ห้องโอ
โอริโอโอเหรอ
ยังนอนที่พื้นอยู่เพราะว่าเตียงยังไม่มาส่งปาเราขึ้นไปดูห้องนอนของเรากับพี่บุญ
ไหน
เราอยู่ชั้นสาม
ก็คือมาไม่บอกอ่ะถ้าเห็นก็
จริงเซอร์ไพรส์มากนี่คือคลังรองเท้า
ทางรองเท้าทั้งหมด
ฝั่งนู้นของพี่บุญฝั่งนี้ของเรา
เออ
ตรงนี้ก็คือรวมๆแล้วหลายอยู่
อันนี้ก็คือ กั้น
กั้น
เพราะห้องมันใหญ่มาก
ใช่
ก็คือสองห้อง
ใช่
เอาแล้วแอร์อะ
ไม่มี
โกงอ่ะ
ไม่แต่มันเย็นเลยนะก็คือเปิดทีเดียว
แต่มันเย็นอ่ะหลุดละหนึ่ง
มันก็คือสองห้องนอน
เออตกใจ
ฝั่งนี้ฝั่งเราเหมือนเดิมแต่ว่าเปิดแอร์นี่มันมันกันเสียงนะเวลาเป่าผมอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่กันแอร์งงอยู่
ใช่
เออ
ก็อันนี้คือห้องแต่งตัว
ซึ่งยังไม่ได้เก็บเสื้อผ้าเลย
จริงนี่
มาดูนะครับว่าต้องการคน ต้องการ
ต้องการต้องการไม้แขวนเสื้อแล้วคนเอาไม้แขวนเสื้อใส่เสื้อให้หน่อย
ก็สำหรับใครที่แบบอยากจะแบบส่งฟูชับเปลี่ยนเป็นไม้
ทุกอย่างยังกองพะเนิน
ไม้แขวนเสื้อ
แขวนนะครับ แล้วก็ตะกร้า
ซื้อบ้านให้ง่ายกว่าฮะ
นี่ความแรงของเฟอร์นิเจอร์คือตั้งใจจะเอาให้มันเป็นอันเดียว
แล้วทำไมเขาส่งมาสองอันอ่ะ
ก็คิดผิดไงอะไรของเขาก็ไม่รู้คือเราเลือกเตียงคนละลาย แบบก็ต่างคนต่างเลือกนึกออกปะคนละห้องเลยแต่แบบเขาคงคิดว่าไว้แยกอะไรเงี้ย
เออ อืม อืม
ก็เลยหนึ่งเดือนใช้ไปก่อนเดี๋ยวมาส่งให้ใหม่
อ๋อมาเปลี่ยนให้
แต่เดือนหนึ่ง
อ๋อแล้วทีวีเครื่องใหญ่ก็จะไว้ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ไม่ที่จริงใช้ดูหนังจากโปรเจคเตอร์เอาฉายเอาวิ่งนี่
เอ อ
นี่มีตู้เย็นเพราะว่าชอบหิวดึกๆ
แล้วที่เกียจลงไปข้างล่าง
ยอดเลยยอดเลยถ้าอ้วนขึ้นก็คือยอดอ่ะอ้วนกินทุกคืน
และนี่นะครับก็คือตัว tester
เฮ้ยขายเก่ง
ที่ขาย
ต้องช่วยกันขายสิ
ขายเก่งอ่ะ
ของจริงเดินไปหยิบมาจากโต๊ะเครื่องแป้งเลยก็คือตัว tester เซรั่มเนี่ยใกล้จะเสร็จละ
ก็คือ
เหลือแบบแก้อีกอันเดียวเอาใช้ให้ดูสิ
เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ
เออเขาไม่กลัวด้วยเออของจริงใช้จริง
ใช้จริงค่ะ
อืม เลีย มันหอมนะเอาดีๆเจงไม่ได้ล้างมือเลย รอนะรอ
โอเค
นี่ตรงนี้
เรา
อวด chandelier ใหญ่ที่สุด
ยังไงแล้วมาอยู่บ้านด้วยกันสามคนเป็นไง
โอ้ปวดหัว
หาทำอ่ะสรรหาที่จะมาอยู่อ่ะไม่เคยได้สงบสุขเลยหลังจากมาอยู่
คือที่มาอยู่อ่ะเพราะอยากลดการเที่ยวเวลาอยู่แยกกันอ่ะแล้วชอบนัดกันไปเที่ยวอันนี้พอมาอยู่ด้วยกันก็เลยเที่ยวน้อยลงใช่อยู่ที่กันตรงเนี้ยไม่ได้ไปไหน
ลงมาข้างล่างก็เหมือนได้เที่ยวละ
ใช่
ทำกับข้าวกินด้วยทำกับข้าว
เมื่อวานก็ทำอยู่เมื่อวานทำสปาเกตตี้ผัดขี้เมา
ทำกะเพราเนื้ออร่อย
มึงอร่อยทุกอย่าง
ก็ทำเองอ่ะเลยชมว่าตัวเองอร่อยไง
แล้วช่วงนี้เห็นบอกนอนไม่หลับเป็นไง
หลับแล้ววันนั้นอยู่ๆก็นอนไม่หลับไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันงง
แล้วไปหาหมอมาว่าไง
หมอบอกว่าให้ยานอนหลับมาค่ะ
แล้วหลับไหมกินแล้วหลับ
หลับ
แล้วตอนนี้ก็หลับแล้ว
หลับแล้วเหมือนปกติมันเคมีมันเปลี่ยนวันวันสองวันมันอยู่
เป็นเมนเป็นเมนเมนน่าจะเป็นเมนก็เลยเอายาให้กินแล้วก็หลับละใช่
อย่างแรกเลยคือของขึ้นบ้านใหม่ฮะไหนไหนเอ่ย
นี่ไง
รีบ
นี่ลำโพงน้องไพอาร์ได้ใช้แล้วนะตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากลำโพง เจ บี แอล
ผมทั้งบ้านเนี่ยไม่มีใครเป็นของตัวเองเลยของอื่นมาเลย
ช่วงนี้ใครมีงานอะไรบ้างเมาส์ซี
วันนี้เพิ่งไป fitting ครับเรื่องไอโลไหน
แล้ว
นั่นแหละ
ก็พี่โอ
แค่เนี้ย
พี่โอแสดงแล้วก็เราไปรับเชิญไปรับเชิญแล้วก็พี่บุญเพิ่งได้หยุดไม่ใช่เหรอที่ที่แล้วที่ทำอะไรอยู่
ทำอะไร เอ็ม วี Free Fire ครับผมใช่เพลงของพี่กระแตพี่กับพี่กระแตชื่อเพลงทาไอมาเฮดนะครับผมได้ก็ฝากเข้าไปดูเข้าไปปั่นวิวแล้วก็เข้าไปเล่นเทรนกันด้วยนะครับผมก็น่าจะปล่อยประมาณดาวดาวเขาปล่อยเมื่อไหร่อ่ะยังไม่บอกใช่ยังไม่บอกฮะ
แต่ตอนนี้ปล่อยแค่เบื้องหลัง
ใช่ปล่อยแค่เบื้องหลังแล้วก็ปล่อยเพลงเต็มแต่ไม่มี เอ็ม วี ใช่ฮะ
อ่ะแล้วก็อาทิตย์หน้ามีอะไรไหนพูดสิ
ก็นั่นแหละอาทิตย์หน้ามีเรื่องโปรเจกต์ อี พี สี่นะครับผมก็เป็น อี พี ของผมกับเฟรมเนาะใช่ก็ฝากติดตามด้วยนะฮะ
จะมีอะไรอยากฝากแม่แม่เขาไว้ก่อนไหม
ฮะ
มีอะไร
รอแม่แม่ดูเองดีกว่า
ว่าใครเป็นคนทำผิดใช่ไหม
จริง เฮ้อ
เราพูดไปหลายรอบแล้ว
ด่าแต่ซ้
แล้วช่วงนี้มีงานอะไรอีกนอกจากที่พูดพูดมาละ
ก็อีกงานหนึ่งก็คือ That's My Candy แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ถ่ายเลย
ำงานเขาเยอะไม่ไหว
จะบอกว่าตรงเนี้ยในบรรดาสี่คนที่นั่งตรงเนี้ยคนเนี้ยงาน
โอ้เยอะสุด
จริง
เยอะกว่ากูอีก
แน่นมาก
ไม่จริงไม่จริง
เออ
นี่ทีวีทันเดอร์จะจบแล้วแล้วหมดเลยเนี่ยไม่มีงานแล้ว
ยังไม่ได้ถ่าย เลย มันก็เยอะเหมือนกันนั่นแหละแต่ของยอดถ่ายไปแล้วไง
ทำมาเป็น
เออเออเออ
เออกองบ้านเราต่อไปจะมีอะไรเปิดไหมล่าสุด
มินิเชือกป่าน
อะไรนี้ลงออกก่อนอาทิตย์หน้าไม่ใช่เหรอ
ก็ลงก็ลงดิ
อะไร อ่ะงั้นแหละอย่างนี้ออกรายการไหน spoil มาเลยนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ ไม่ก็แค่บอกว่าเร็วๆนี้คือเนื่องจากพอเชือกป่านเรื่องเต็มอ่ะพี่แก่เขาแบบยังป่วย
หรอ อ่าใช่
ยังไม่พร้อม
ก็เลย
ทำให้แบบเราก็เลยไม่อยากเร่งด้วยด้วยสุขภาพพี่แก่เขาเลยก็แบบโอเคให้งานมาดีที่สุดก็เลย ตั้งใจทำมินิเชือกป่านขึ้นมาแทนก่อน เพื่อให้แฟนคลับที่เขารอ
อืม
ได้ได้มาเจอแบบวินกับทีมก่อนนี่
และในมินิจะมีซีนเดียวกันกับ
มี
เชือกป่านหลักไหม
ไม่มีไม่มี
ก็คือ
มันคือเรื่องแยก
มันคือ
มันคือเรื่องที่จบสำเร็จแบบเขาเรียกว่าอะไร
จบในตอน
จบเออจบในตอน
ก็คือที่พี่แก่เขียนใน Twitter
อืม
ที่มีพวกเทศกาลโน้นอันนี้เรียนออนไลน์มามาเป็นมาทำเป็นแบบสั้นๆ
ลงทุนนะว่าไม่ได้ ไม่ได้มาถ่ายมินิเพื่อเอาไปต่อยอดเชือกใหญ่นะ
ไม่มีเลย
รวยออฟฟิศรวย
ไม่ได้รวยแต่ว่า
อ๋อ
เราอะรู้ว่าแฟนคลับเขารอ ก็เลยแบบไม่อยากให้รอ
ทำมาให้แบบ
ให้กระชุ่มกระชวยหน่อยเออให้หายคิดถึง
จริง ต้องอย่างนี้สิซีรีส์คุณภาพ
นี่
เฮ้ย
เดี๋ยวแล้วมึงเกี่ยวอะไร
เกี่ยวอะไรวะ
เฮ้ยถามพี่ว่าทำงานนอกบ้านเป็นไงบ้าง
ทำงานนอกบ้านเหรอกระมิดกระเมียนน่ะมันมิดเมียนมันแบบ
อืม
แต่ก็สนุกนะ มันก็แปลกดีแบบหลาย ๆ คนก็เจอหลาย ๆ เทคนิค แต่ถามว่ายังไง safe zone ก็คือในบ้าน เออ ชอบกองในบ้าน
พี่โอดีกว่าหายไปหลายปี
โอ้ย
ถามเพิ่มกลับมาเล่นตัวหลักอีกรอบเป็นไงบ้าง
ก็ดีครับก็ดี เป็นสิ่งที่อยากทำมันคือสิ่งที่ชอบอยู่แล้วอ่ะกับแบบการแสดง คือพอมันคิดถึงอ่ะคิดถึงแบบการแสดงตอนนั้นอะไรเงี้ยพอได้กลับมาเล่นเราก็ได้มีโอกาสที่จะพัฒนาฝีมือของเรา เพราะว่าตอนนั้นพอพอเลิกไปปุ๊บแล้วมันก็เงียบไปมันค้างคาในใจ เพราะเรายังรู้สึกว่าเราก็ยังไม่สุดอ่ะแบบเราเรายังเรายังอยากไปให้แบบไปให้สุดอ่ะอืมเพราะมันก็คือแบบความฝันตอนเด็กๆเหมือนกันอะไร
อืมได้อีก อ่ะฝาก
ฝาก
ฝากผลงานแต่ละหน่อ
ติดตามได้ที่
ที่
อ่ะพี่บุญ
บี สองตัวเลขศูนย์ ยู เอ็น ฮะ ทาง ไอ จี และ Twitter แล้วก็ผลงานก็มี Seven Project มีเนี่ยมินิเชือกป่าน แล้วก็รอเชือกป่านเต็มๆเนาะแล้วก็มี เอ็ม วี Free Fire นะครับผม กับพี่กะพี่กระแตเพลงท่าอ้ายมาเฮ็ดนะครับผมก็ฝากด้วย
ครับผม ผม ไอ จี oreo จุด พี เอส ครับ Twitter ก็จะเป็น double O แล้วก็
จบในตัวจบในตัวเอง
Leo แล้วก็พี เอส ครับผม ตอนนี้ก็กำลังใกล้จะเปิดกล้องแล้วเรื่องไอลงไหนครับ ก็เนาะก็ได้เล่นเป็นหนึ่งในตัวหลักนะครับ ก็ฝากด้วย มีสุดยอดแล้วตอนนี้ก็
นี่ยังไงนะ
ถ่ายลง story ทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วครับผม แล้วก็กำลังจะมี
เฮ้ย
That's My Candy ที่กำลังจะเปิดกล้องแล้วก็ฝากติดตามผลงานในบ้านด้วยครับตอนนี้มี
เขินเนาะจ้าเขิน เนาะ
Would You Be My Love on air ไปแล้วใน iQIYI Application แล้วก็ ไอ คิว ดอท คอม
ไอ จี เอส ดอท วาย ซี เอช ที ครับ Twitter สักอย่างขึ้นขึ้นตรงนี้ ลืมชื่อ ก็มีซีรีส์ที่ใกล้จะปิดกล้องแล้วของ ที วี Thunder ครับ ใส่รักป้ายสี แล้วก็ที่เพิ่ง on air ไปหนึ่งในเรื่องของ Seven Project เนาะ
อืม
อ่า
ชื่อ Rhythm Heart
Listen
ครับ ใน ไอ ชี อี เหมือนกัน แล้วก็ไอหลงไหนครับผมก็ไปเป็นเอ็กต้าเนาะสองตอนเอง
และ เออ
อยู่ที่เดิม
ไม่ใช่อันนั้นเพลงครับนี่ก็มีเพลง Safe Zone นะครับก็ฝากไปฟังด้วย
ถ้าถ้าไม่ลองขึ้นมาก็คือไม่ฝาก
จริงลืมนึกไม่ออก
โอเคก็วันนี้ไปแล้วบ๊ายบายจบ
อย่างนั้นเหรอ
ตัดตัดอย่างนี้เลยโอเค
ฝากติดตามฝากกด
กดไลค์กด subscribe ด้วยครับผม
กดแชร์
ไลค์กดแชร์
และกดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง
กุ้งกิ้งด้วย
นะฮะใช่ก็อย่าลืมมาติดตามช่องบุญด้วยนะช่อง Aloneww อย่าไปติดตามนะจริงไม่มีอะไรหรอก
ถูก
เพื่อฝันให้วัน
เดี๋ยวเราคิดชื่อช่องได้แล้วจะมาบอก
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ย